ไกรทองได้รับพระบัญชาจากพระราชาให้ออกเดินทางไปยัง บึงสีไฟ สถานที่ต้องคำสาปที่ชาวบ้านต่างหวาดผวา ไม่กล้าลงน้ำไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ เขามีเพียงกระบี่คู่ใจสองเล่ม และใจที่เด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ยามพลบค่ำแสงสุดท้ายของวันจางหาย ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลมเริ่มพัดแรง บรรยากาศเงียบสงัด น่าขนลุก เขาก้าวเท้าเข้าใกล้บึง มองน้ำที่นิ่งสนิทราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่เลย แต่แล้ว ผิวน้ำเริ่มปั่นป่วน เป็นวงคลื่นซ้อนทับกันหลายชั้น เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากใต้น้ำ เหมือนเสียงแห่งความตายที่กำลังจะเผยตัว มันมาแล้ว ชาละวัน จระเข้ยักษ์เวทมนต์ พุ่งทะยานขึ้นจากใต้น้ำ ร่างมหึมาของมันพุ่งขึ้นเหนือน้ำ น้ำกระจายเสียงดังสนั่น แววตาสีแดงฉานจ้องตรงมาที่ไกรทอง ราวกับจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้า แต่ไกรทอง ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว